เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ บต ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ คุณผู้ชมคะ นี่คือหนังสือเสียงของความหวัง เรื่องเล่าเพื่อกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ค่ะ เป็นของเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้พวกเธอยังมารวมตัวกันพูดคุยเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะ
ก็โอเค รู้จักกัน สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน นะคะ เพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าสามารถสร้างความไว้วางใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้สำเร็จ เมื่อนำไปสู่การเจรจา มันจะมีข้อตกลงกันได้โดยไม่ยาก นะคะ มาจากฐานของความเข้าใจซึ่งกันและกัน
หลังการพูดคุยสันติภาพครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในพื้นที่กับความสนใจ และการตั้งคำถามต่อกระบวนการสันติภาพมากขึ้น ผู้หญิงซึ่งเป็นพลังหลักสำคัญในพื้นที่มีความตื่นตัวและสนใจติดตามในเรื่องนี้เช่นกัน มีการพูดคุยเพื่อสื่อถึงความหวัง ความต้องการ และข้อเสนอแนะต่อกระบวนการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่
อ๋อ สันติภาพตามความเข้าใจของกะดะนะ คือว่าอยากจะให้คนในพื้นที่ที่ที่เป็นคนมาลายูเป็นส่วนเป็นส่วนส่วนมากนั้น ให้อยู่ดีกินดีแล้วก็อยู่เป็นสุข ไม่ใช่ว่าคนมาลายูไปไหนต้องถูกจ้องมองว่าถูกจ้องมองว่าเออนี่โจรใต้นะ เราไม่เอาอย่างนั้น สันติภาพคือว่าอยู่ดีอยู่ไปที่ไหน มีคนคอยคุ้มครอง ไม่ใช่ว่ามีคนคอยจะจับจ้องแล้วก็ไปจับผิด
พูดถึงว่าตัวเองประชาชนที่นี่ถูกกดขี่และต้องการให้มันดีกว่านี้ ต้องการปลดปล่อย ซึ่ง message เหล่านี้มันจะต้องใช้การติดตามแล้วก็ความเข้าใจในทฤษฎีในหลาย ๆ อย่างอะครับในการอธิบาย ว่าจริง ๆ แล้วเขายังเขายังไม่ได้ทำผิดกติกานะเขายังพูดภายใต้ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญไทยอยู่เขาอยากให้กระบวนการแบบนี้เดินหน้า เราอาจจะต้องเข้าใจประชาชนอาจจะต้องเข้าใจ พอเข้าใจแล้วเราจะได้หนุนกันได้ว่าให้กระบวนการแบบนี้มันมีประโยชน์ต่อคนในพื้นที่นะ
ถ้าถามว่าสันติภาพณตอนนี้นะคะ ในมุมมองของตัวเองนั้นก็คือการยุติความรุนแรง ที่ผู้กระทำนั้นก็คือทั้งสองฝ่ายให้ยุติกันไปเลยอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าจะถามว่า สันติภาพณปลายทางนั้นก็คือ สันติภาพจริงๆก็คือให้ประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดนี้ ปลอดจากความรุนแรง แล้วก็ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมอะค่ะ
ต้องการให้เรียน ใช้ผ้าคลุมใส่ เสื้อผ้าถูกต้องกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ข้อข้อเรียกร้องของประชาชนน่ะ พอออกไป คนไม่เข้าใจไงเพราะว่าเราพูดในเรื่องเล็กๆแล้วเราพูดเยอะ มันจำเป็นที่จะต้องมีคนขมวดแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยสิ่งที่ประชาชนพูดมาร้อยอย่างเนี่ยคือพูดถึงสิ่งนี้
ผู้ ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขยันผู้หญิงที่ อ่ากด กดกันกดกลั้นใจต้องทำงานต้องหลวต้องเลี้ยงหลาน ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงหลานลูกฉันพวกลูกฉันเสียฉันเราเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันเลยฉันต้องกล้าหาญ ฉันไม่ท้อแท้เราต้องสู้ใจเราต้องกล้าหาญเราต้องสู้เราพบคนเราต้องคุยพบคนเราต้องพูดสิ่งที่ดีๆเราอย่าไปพูดของเสียเสีย อ่าเราต้องพูดของที่ดีๆ เออบ้านเมืองเอ๋ยเราร้องเพลงบ้านเมืองเอ๋ยกลับคืนมาได้แล้ว บ้านเมืองที่ล้มเหลวไปนั่นนะสิบปีแล้วทำไมทำไมถึงยังไม่กลับ
ผู้หญิงในเครือข่ายนี้ต้องการให้หยิบยกประเด็นของผู้หญิงขึ้นสู่การพูดคุยสันติภาพด้วย พร้อมทั้งสนับสนุนให้กระบวนการนี้เดินหน้าต่อไป และพวกเธอก็ไม่หยุดนิ่งในการมีส่วนร่วม สื่อสารและส่งเสียงเรื่องราวของผู้หญิง และประชาชนรากหญ้าสู่สาธารณะ ผ่านรายการทีวี รายการวิทยุและงานเขียน คุณผู้ชมคะ เมื่อผู้หญิงมารวมพลังกัน ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สร้างสรรค์ค่ะ ดังเช่นพลังของเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ พบกับเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์